สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่าน ไปชมการก่อสร้างช่วงรอยต่อระหว่าง อำเภอสูงเนินครับไปจนถึงบ้านกุดจิก และจากบ้านกุดจิกไปถึงถนน บายพาสวงแหวนรอบนอก ที่อำเภอที่จะไปอำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเชิญชมเลยครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้นะเป็นเส้นทางที่จะต้องมีการ นะฮะสร้างทางรถไฟความเร็วสูง นะฮะในระดับภาคพื้นดิน จะไม่มีการ วางตอหม้อเพราะระดับ การ สร้างทางรถไฟความเร็วสูงตรงจุดนี้เป็นระดับแนวพื้นดินไปตลอดครับท่านผู้ชมครับ จุดก่อสร้างรางระบายน้ำครับท่านผู้ชม <coughs> ตอนนี้เป็นอยู่ขั้นตอนการก่อสร้างนะฮะในส่วนของจุดก่อสร้าง รางระบายน้ำครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาถึงสิ้นสุดโครงการ ของ จุดรถไฟความเร็วสูงนะฮะที่จากอำเภอสูงเนินครับท่านผู้ชมมาสิ้นสุด ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ จุดสิ้นสุดนะฮะ จากตรงนี้ไปเป็นของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงบ้านกุดจิกครับหรือสถานีรถไฟกุดจิกนะ ส่วนการก่อสร้างของบริษัท อีกบริษัทหนึ่งซึ่งก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงข้ามอำเภอสูงเนินมาสิ้นสุดตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตอนนี้เราจะไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็ว2ความเร็วสูงนะ ที่บ้านกุดจิกครับจากตรงนี้ไปสู่บ้านกุดจิกครับว่าเป็นไงบ้าง การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่ ถึงสถานีรถไฟบ้านกุดจิกนะครับด้านซ้ายมือนะฮะตอนนี้ได้ปรับพื้นที่รอเรียบร้อยแล้วแต่ผู้รับเหมายังไม่ได้ส่งเครื่องจักรเข้ามาครับ ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ปรับพื้นที่ รอนะฮะรอทำการ นะครับที่จะ สร้างทางรถไฟความเร็วสูงครับบริษัทที่รับเหมาในส่วนตรงนี้ก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ครับท่านผู้ชมครับ จากตรงนี้ไปครับถึงสถานีรถไฟกุดจิกครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้ทำการก่อสร้างนะฮะ บล็อกนะฮะ บล็อกระบายน้ำครับท่านผู้ชมครับ เป็นบล็อกระบายน้ำครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่กำลังก่อสร้างบล็อกระบายน้ำนะ ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นะที่บริษัทอิตาเลียนไทยรับผิดชอบอยู่แต่ยังไม่ได้ลงมือดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ปรับพื้นที่นะฮะเพื่อรอเครื่องจักรเข้าอย่างเดียว ครับท่านผู้ชมตรงนี้คือบ้านสลักใด ระหว่าง บ้านกุจิตนะครับวิ่งมาจนถึงนะฮะตรงนี้คือวงแหวนรอบนอกนะฮะมันจะมีสะพานวงแหวนรอบนอกพาดผ่านเส้นนี้อยู่นะเส้นนี้เองจะต้องทำนะฮะรถไฟความเร็วสูงข้าม พาดผ่าน นะฮะเส้นนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคือสะพานนะฮะวงแหวนรอบนอก ทิศเหนือตอนที่1นะ ช่วงไปบ้านขามทะเลสอนะครับ ช่วง ด้านขวามือของท่าน หรือเส้นทางที่วิ่งอยู่นี่คือจะเป็นแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเขตความรับผิดชอบของบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้รับเหมา รับผิดชอบโครงการครับท่านผู้ชม เส้นทางบางส่วนได้ทำการปรับ พื้นที่เพื่อจะรอเครื่องจักรเข้าแล้วแต่ตอนนี้ติดอยู่ที่มีลำคลองพาดผ่านจึงจะต้องถมที่ครับและย้ายลำคลองจากตรงจุดนี้เข้ามาฝั่งซ้ายมือคือจากขวามือมาซ้ายมือเพื่อให้ เป็นการจัดการน้ำของชาวไร่ชาวสวนแถวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับคือสะพานวงแหวนรอบนอกทิศเหนือตอนที่1ครับเริ่มต้นจาก สูงเนินครับท่านผู้ชม เริ่มต้นจาก นี่ครับคือ วงแหวนรอบนอกจะต้องทำสะพานนะหรือยกระดับนะรถไฟความเร็วสูงข้าม นะพาดผ่านในส่วนของนะฮะสะพาน นะวงแหวนรอบนอกตรงนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับจากตรงจุดนี้คือสะพานวงแหวนรอบนอกนะเราจะตรงไปที่อำเภอขามทะเลสอครับแต่ตอนนี้เส้นทางไปไม่ได้เนื่องจากว่ามีรถ นะ รถหรือเครื่องจักรกำลังทำงานถมที่อยู่ครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการขนส่งอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าไปที่อำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณมากที่รับชมรายการของเรา พบกันใหม่คลิปหน้าที่อำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชมครับ